สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชครับ วันนี้แมนจะพาไปชมที่ดินติดกังหันลมครับผมที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตำบลห้วยบงอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่ดินวิวกังหันลมสวยๆเลยครับผมเดี๋ยวไปรับชมที่ดินแปลงนี้กันเลยนะครับ สำหรับถ้าท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินวิวสวยวิวเขาวิวกังหันลมนะครับผมที่ดินแปลงนี้สวยมากๆเลยครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับที่จะมาสร้างรีสอร์ทนะครับหรือว่าโฮมสเตย์กางเต็นท์สร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับ เพราะว่าบรรยากาศดีมากๆครับ แล้วก็วิวเขาวิวธรรมชาติวิวกังหันลมสวยเลยทีเดียวครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่ 18 ไร่ 206 ตารางวาครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 200,000 บาทต่อไร่ครับผมที่ดินเป็นที่ไร่มันสำปะหลังเนินสูงครับผม สวยมากๆเลยนะครับ วิวธรรมชาติวิวกังหันลมลมพัดเย็นสบายครับผมสบายตามากๆเลยครับ แมนไปดูไปชมที่ดินแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวแมนจะพาท่านผู้ชมไปรับชมการเดินทางบรรยากาศมาที่ดินแปลงนี้กันเลยนะครับ สำหรับถนนเส้นนี้ครับ ถ้าตรงไปนะครับจะไปออกที่จังหวัดชัยภูมิได้ครับ จะออกไปทางเขาดอยเจดีย์นะครับ หรือว่าออกไปทางชัยภูมิได้เลยครับ สามารถไปอุทยานแห่งชาติผาหินงามได้เลยครับ แต่ที่ดินแปลงนี้ครับจะเลี้ยวขวาตรงบริเวณสถาบันพัฒนามันสำปะหลังครับผมที่ดินแปลงนี้จะอยู่ติดกับสถาบันพัฒนามันสำปะหลังเลยครับเดี๋ยวแมนจะพาไปชมที่ดินแปลงนี้กันต่อเลยนะครับ ถึงแล้วครับสำหรับการเดินทางมาที่ดินแปลงนี้นะครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะติดถนนดินนะครับผมลงจากถนนลาดยางประมาณเพียงแค่ 2 กิโลเมตรนะครับสรุปการเดินทางครับที่ดินแปลงนี้จะเริ่มจากถนนหมายเลข 3059 ครับเลี้ยวขวาลงมา 1 กิโลจะเป็นถนนลาดยางนะครับ แล้วก็อีก 2 กิโลจะเป็นถนนดินจนถึงหน้าที่ดินแปลงนี้ครับ และที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินโคราช number 336 วิวกังหันลมห้วยบงด่านขุนทดบรรยากาศดีสวยมากๆเลยครับ และที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ 18 ไร่ 206 ตารางวา เจ้าของที่ร้องขายในราคา 200,000 บาทต่อไร่ครับ สำหรับบรรยากาศโดยรอบข้างที่ดินก็จะมีต้นกังหันลมครับผมที่เรียงรายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ดูแล้วสบายตาครับ ดูแล้วสวยมากๆเลยครับ และที่ดินแปลงนี้ครับจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ สำหรับทิศใต้ด้านหน้าจะกว้าง 200 เมตรครับ ทิศตะวันออกกว้าง 236 เมตร ทิศตะวันตกกว้าง 106 เมตรครับ ที่ดินแปลงนี้จะติดถนนทั้ง 3 ด้านเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้สวยมากๆครับ สำหรับรูปร่างที่ดินด้านทางทิศตะวันออกจะสูงกว่าด้านทางทิศตะวันตกนะครับ ด้านทางทิศตะวันออกจะสูงแล้วก็ slope ลงมาทางด้านทิศตะวันตกครับ สำหรับตำบลห้วยบงอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็จะเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดลพบุรีครับ ส่วนมากที่แมนเห็นนะครับที่มีการลงทุนครับ ส่วนมากก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับ แล้วก็จะเป็นฟาร์มต่างๆครับผมที่เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าโฮมสเตย์กางเต็นท์ครับผมบรรยากาศดีครับ ส่วนมากเขาจะเปิดลักษณะนี้กันมากครับสำหรับห้วยบงนะครับ หรือว่าจะเป็นบ้านไร่บ้านสวนจุดชมวิวกังหันลมต่างๆนะครับ ก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดมากมายเลยทีเดียวครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ สามารถทำได้เหมือนเขาเลยครับ หรือว่าจะจัดสรรที่ดินแบ่งขายก็ได้นะครับ ผมที่ดินแปลงนี้เหมาะมากๆเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับแมนได้เดินอยู่ทางทิศตะวันออกของที่ดินครับ อยู่บนทางสาธารณะนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนินครับผมแล้วก็จะมองเห็นกังหันลมนะครับ ชัดเจนมากมายเลยครับ สำหรับบริเวณนี้ที่แมนได้ยืนอยู่นะครับ แมนจะอยู่ด้านบริเวณทางด้านทิศใต้ครับ ด้านตรงข้ามที่ดินของเราก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถาบันพัฒนามันสำปะหลังที่อยู่ด้านตรงข้ามที่ดินของเราครับ สถาบันตรงนี้ก็จะเปิดการสอนหรือว่าแหล่งเรียนรู้มากมายนะครับ ชาวบ้านละแวกนี้ก็มาเรียนรู้อยู่ที่นี่ครับผม สำหรับสถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้ครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ติดกับสถาบันพัฒนามันสำปะหลังครับผมแล้วก็จะใกล้ จุดชมวิวถ่ายรูปกังหันลมนะครับ เพียงแค่ 2 กิโลเมตรครับ ใกล้บ้านไร่สบายดีรีสอร์ทใกล้บ้านไร่ปาวนารีสอร์ทครับ ใกล้บ้านพักสามหลังรีสอร์ทใกล้หมู่บ้านใกล้แหล่งชุมชนนะครับ เพียงแค่ 3 กิโลเมตรครับ ใกล้ถนนลาดยางหมายเลข 3059 เพียงแค่ 3 กิโลเมตรครับ ส่วนมากบริเวณแถวนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทเยอะนะครับ บ้านแหล่งชุมชนก็จะอยู่ตรงบริเวณถนนลาดยางนะครับ และถ้าหากท่านใดครับที่สนใจที่ดินวิวกังหันลมแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์แมนด้วยนะครับ และที่ดินแปลงนี้ครับจะห่างจากตัวอำเภอด่านขุนทดครับ 40 กิโลเมตรครับ ห่างจากตัวอำเภอเมืองโคราช 110 กิโลเมตร หรือว่าจะห่างจากกรุงเทพมหานครเพียง 240 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ถ้ามาห้วยบงไม่ต้องเข้าตัวเมืองนครราชสีมานะครับ ผมจะเข้าทางบริเวณ สามแยกก่อนถึงโรงพยาบาลมวกเหล็กนะครับ เลี้ยวซ้ายไปตรงบริเวณถนนหมายเลข 2224 ครับ เข้าบริเวณตรงวิทยาลัยเทคนิคมวกเหล็กนะครับผม หรือว่าสามารถดู location ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แมนจะใส่พิกัด location ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมและสำหรับคลิปนี้แมนคงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับ แมนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แมนด้วยนะครับ แมนจะพยายามหาที่ดินสวยๆ ราคาถูกมาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ